มาชมธรรมชาติที่ลานสกาจ้า ค่ะจากเบื้องหลังของป้าออนะคะค่ะอันนี้ป้าอออยู่ที่ตำบลท่าดีอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ที่ป้าออยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสวนเดิมแต่ปัจจุบันกลายเป็นหาดทรายนะคะซึ่งเกิดจากภัยน้ำท่วมเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ค่ะบริเวณกว้างเลยค่ะจากสวนเป็นหาดทรายหมดเลยนะคะค่ะ ก็ป้าออจำรูปแบบเดิมไม่ได้เลยค่ะจากเดิมที่เต็มไปด้วยต้นไม้นะคะเรือกสวน สวนกล้วยป่ากล้วยนะคะตอนนี้ก็กลายเป็นสวนทรายไปหมดเลยค่ะ ค่ะสวยมากนะคะสวยมากอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่อยู่ในความทรงจำของผู้ที่ได้รับความเสียหายนะคะ เราก็ชมเลยเรามาเดินกลางคลองเลยค่ะ ถูกใจมากเลยดูที่น้ำใสมาก ถูกใจมาเดินกลางคลองมันเลยเพราะว่าคลองน้ำมันตื้น น้ำมันตื้นโอ้โหจัดเที่ยวหน้าน่าเล่นน้ำน่านอนเล่นเลยค่ะ อืมสวยมากสวยมากค่ะ โอ้สวยจริงๆสวยจริงๆเลยค่ะ เนี่ยก็ไปดูดูมุมนู้นดูมุมนู้น โอ้ อ๋อ ถ่ายรูปสองกล้องเลยค่ะ อืม
เดินไปติด
ยามเย็นเราก็มาชมทุ่งกันนะคะ เขียวมากเลย เขียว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  ถ่ายแต่วิวไม่สะใจเอาคนเห็นด้วยเห็นคนด้วยดีกว่า อ่าอันนี้อีกมุมหนึ่งค่ะให้ดูอีกมุมหนึ่ง เขียวอีเลยค่ะครั้งที่แล้วไม่อีอย่างนี้เลย ครั้งที่แล้วก็ยังเป็นต้นกล้า ตอนนี้ต้นข้าวกำลังตั้งท้องนะคะ ต้นข้าวกำลังตั้งท้องสวยงามเขียวอีเลย สีเขียวตัดกับสีน้ำเงินค่ะสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อ่าป้าออก็ถ่ายกับป้าออ ป้าออถ่ายกับท้องทุ่งนะคะวันนี้ป้าออถ่ายกับท้องทุ่งค่ะ สวยมากเลยค่ะสวยมากค่ะ สวยมากจริงๆเลย สวยมากจริงๆเลยเอากันแค่นี้ก่อนนะคะ